รายชื่อผู้สอบชั้นประโยคปทเก้าได้ในสนามหลวง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สี่สิบเจ็ด สามเณรภานุวัฒน์ กองทุ่งมน วัดโมลีโลกยาราม สำนักเรียนวัดโมลีโลกยาราม
ก็คงเป็นการ การชักชวนการปลูกฝังของบุพการีอะไรประมาณนั้นคือเริ่มต้นนะยายเป็นคนชอบเข้าวัดคนหนึ่ง ก็เลยพาเข้าวัดด้วย ทีนี้ คืออาจารย์ อ๋อคือพระอาจารย์ที่วัดนี้ท่านคง ก็คงอยากส่งเสียส่งเรียนอะไรประมาณนี้เพราะว่าอาจารย์ที่วัดท่านก็ได้ประโยคเก้าเหมือนกันนะ ท่านก็เลยพอพอพอดีมีสหธรรมิกที่เป็นอาจารย์สอนอยู่วัดโมลีในสมัยนั้น เป็น เรียนรุ่นเดียวกันกับอาจารย์ท่านก็เลยส่งมาวัดโมลี อ่าพอส่งมาวัดโมลีเนี่ยมันเป็นสำนักเรียนนะท่านคณะผู้บริหารเนี่ยท่าน อนุเคราะห์การเรียนการสอนอย่างเต็มที่ทำให้มี ทำให้แบบมีเวลามันมันอาศัยความพร้อมหลายๆอย่างจึงทำให้สอบได้มาทุกปีนั่นแหละ อายุสิบ ปี
สิบปี
วัดเดิมอยู่วัดเพียไซดอนกระชายอยู่จังหวัดนครราชสีมาแต่ว่าอยู่วัดเดิม ทำนองว่าอาจารย์ท่านฝึกก่อนฝึกยังยังไม่ได้เรียนบาลีให้ให้มาเรียนอยู่นี่เลย เรียนอยู่วัดโมลี การเรียนบาลีเนี่ยก็ มันก็ถามว่ายากไหมก็ยากแต่ว่ามันก็คือถ้ามีความพยายามเนี่ยจะทำได้ มันไม่เกินความสามารถของมนุษย์แต่ว่า อ่ามันต้องอาศัย การทำต่อเนื่องนะประมาณว่าความขยันนะประมาณนี้ การ คือการเรียนพระบาลีเนี่ยเรียกว่าเป็นพื้นฐานถ้ามีสามก็คือปริยัติปฏิบัติปฏิเวท การเรียนพระบาลีเนี่ย แม้แต่สำนักที่ท่านเน้นการปฏิบัติเลยนะยังยกย่องว่าถ้ามีแต่ปฏิบัติอย่างเดียวเนี่ยไม่มีปริยัตินี่มันจะเหมือน มันจะเหมือนท่านเปรียบเทียบเหมือนมนุษย์เนี่ย เหมือนมนุษย์นะอาจารย์ที่นั่นอาจารย์ที่สำนักปฏิบัติท่านเปรียบเทียบว่าเหมือนคนน่ะมีปฏิบัติอยู่ก็จริงแต่ถ้าไม่มีปริยัติเนี่ยเหมือนคนมีแขนมีอะไรแค่ข้างเดียวมันจะไม่สมบูรณ์สมประกอบนะคุณโยม
ในการเป็นพระภิกษุ
ใช่เอ่อเพราะเพราะว่าปริยัติเนี่ยการศึกษาเป็น อ่าเป็นพื้นฐานของการปฏิบัติการปฏิบัติจึงจะนำผลสูงสุดคือปฏิเวทมาได้เหตุนั้นจึงอยากให้ ให้ทุกคนเนี่ยเล่าเรียนภิกษุสามเณรเนี่ยเล่าเรียน ไม่ไม่รู้
ไม่ไม่
ไม่ได้คิดคาดหวัง
ไม่คิดว่าจะได้
อืม ก็ทำเต็มที่